มาลูกพี่ เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ก่อน เดี๋ยวไปตัดต่อทีหลัง นี่เดี๋ยวเราจะ test นะครับ test นะครับ test เอาลมนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่งมุดดิ เดี๋ยวเราจะเอาลมจากตัวรถนะครับที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ ถอดล้อนะครับโดยการใช้ แม่แรงลมนะครับแม่แรงลมนะครับ นี่เราจะเสียบจากตรงนี้นะครับ นี่เสียบจากตรงนี้นะครับคือลมจากตรงนี้เนี่ยจะมาจากถังลมในตัวรถนะครับ ถังลมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ เดินระบบมานี่ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลมจากตรงนี้นะครับ อ่ะ เชิญลูกพี่ นี่เสียบอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราใช้แม่แรงถุงลม นะครับใช้แม่แรงถุงลมนะครับ ใช้แม่แรงถุงลม นะครับ ใช้แม่แรงถุงลมยก
ก็เหยียบเด้อ
เนี่ยยกเอาอีกที
ลองมันแบบเป็นตาเหยียบเลยนะ
ขึ้นอีกขึ้นอีก นะพอ นี่นะครับแม่แรงถุงลม
โอ้แม่เจ้า
นะครับ ยกขึ้นสบายๆเลยนะครับนี่ นะครับต่อไปแล้วก็จะใช้ บล็อกลมนะครับถอดล้อแต่ล้อไม่ได้เป็นไรนะเราเทสเฉยๆ นะครับ นี่ใช้บล็อกลมนะครับบล็อกลม ไปติดเครื่องปั๊มลมให้หน่อย โอ้โห
ง่ายได้
สบายสบายครับ เราจะถอดตัวเดียวก็ไม่ได้ถอดแม่งหมดเลย เอาล้อออกมาเลย นะครับ อันนี้คือประโยชน์จากการติดตั้งระบบ ปั๊มลมถังลมนะครับนี่สามารถ ใช้บล็อกลมได้เลยนะเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่า จะใส่แค่ สวยงามอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ใช้งานได้ด้วยนะครับ ลูกพี่จะล้อออกมาให้ดูเลยนี่ นะครับ นี่ล้อออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คือช่วงล่างถุงลมนะครับช่วงล่างถุงลม นะครับช่วงล่างถุงลม 4 wheel นะครับช่วงล่างถุงลม 4 wheel นะครับแต่ระบบลมที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับมันสามารถใช้งานได้ หลายอย่างเลยนะครับเนี่ยเรามี ถังลม ปั๊มลมนะครับเราก็ใช้ลมจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ เดินระบบไว้ตรงนี้นะครับ เดินระบบนี้ นะครับใช้สายลม นะครับจะเติมลมยางก็ได้นะครับ เติมลมยางก็ได้หรือจะใช้บล็อกลมอย่างนี้ก็ได้ นี่ ได้เลย อ่ะ ใส่เหมือนเดิมลูกพี่ <laughs> ทำไมมึงมองอย่างนั้น
ของหลัก
<laughs> อันนี้คือประโยชน์ จาก ระบบที่เรามีนะครับเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเนี่ย นะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับบล็อกลมใช้ได้อย่างอื่นไม่ต้องห่วงครับใช้ได้แน่นอน นะครับ จะเติมลมยางก็ได้นะครับเป่ากรอง นะครับเป่ากรองอากาศก็ได้ เอาที่เป่าให้หน่อยอยู่นู้นอ่ะ ที่เป่า ถุงลม 4 wheel นะครับถุงลม 4 wheel ใดอยากได้ก็ปรึกษาได้นะครับนี่ ที่ร้าน เนี่ยเป่ากรองเนี่ย สบายๆนะครับเป่ากรองนะครับใช้ ตรงนี้เป่ากรองได้นะครับเป่าฝุ่นเป่าอะไรในรถเนี่ยได้หมดนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วก็ บล็อกลมเนี่ยใช้ได้เลยนะครับนี่บล็อกลมนะครับ นี่บล็อกลมที่อู่นะครับตรงนี้ใช้ทำงานอยู่ที่อู่นะครับถอดน็อตล้อถอดอะไรได้หมดนะครับ ใช้งานได้หมด นะครับอเนกประสงค์นะครับวาล์วที่เราติดตั้งให้เนี่ย นะครับใช้งานได้ครบ ถ้าลมมันต่ำจากที่เรากำหนดไว้นะครับเดี๋ยวมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับล็อกลม ทำงานอัตโนมัติเลย ครับเอาลูกพี่ลองเป่าดูดิ เอานี่เป่า เป่านู่นมันก็ตลกอยู่ล่ำไปเชียว <laughs> เนี่ยเป่าผงให้มันสกปรกออกหน่อยเนี่ย ผงไม่ใช่ผง ไง สบาย อันนี้เราไล่อัดอีกทีไหม เดี๋ยวไล่อัดอีกทีหนึ่ง นะครับลูกพี่เอาแม่แรงลงก่อนไหม
ได้เลยพี่
เอาแม่แรงลงก่อน เพราะว่า อัดแน่น ลงข้างล่างได้นะครับเอาล้อลงล่างได้เพราะว่าตอนนี้เรายิงน็อตล้อไปก่อนแล้วนะครับ แม่แรงถุงลมเนี่ยสามารถ ติดรถได้เลยนะ ติดรถได้เลยแม่แรงถุงลมเนี่ยเราไม่ต้องใช้แค่เราใช้งี้เลยนี่ ซื้อติดรถได้เลย สายลมชุดหนึ่ง
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะประมาณไม่เกิน 6,000
แหมกู้ภัยได้สบายเลยเนี่ย
เรียบร้อย สบายเลย <laughs> รถไฟ
เอ๊ะรถมา
ระบบ ตรงนี้นะครับใช้งานได้ครบนะครับ สามารถ เอา ไปเติมลมยางให้ใครก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอลมเต็ม ถังแล้วเราใช้บล็อกลมมาอัดล้ออีกรอบหนึ่งนะครับให้ล้อมันแน่น รอลมเต็มถังก่อน ครับ ตอนนี้ลม มีอยู่170 psi นะครับ ลูกพี่จะเต็มแล้ว เดี๋ยวลมเต็มเนี่ยมันจะตัดนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงกัน พอลมเต็มถังปุ๊บมันจะตัดการทำงานของปั๊มลมอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เต็มแล้ว นะครับ
เป็นนี่200
200นะครับลองตัดอีกรอบหนึ่ง โอ้โหแทบไม่ขยับ รอบแรกก็แน่นแล้ว โอเคเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่อง
นี่ครับ
แล้วเราก็ถอดสายออกมานะครับ ถอดสายมาเลย ใช้งานได้จริงนะครับ